นี้คืออะไรลองมาดูนะนะครับ สิ่งที่ผมพูดไปฟังแล้วเหมือนจะรวยใช่ไหม สิ่งที่ผมพูดไปฟังแล้วเหมือนจะรวยใช่ไหมครับฟังแล้วเหมือนจะเป็นมหาเศรษฐีแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ปัญหามาดูนะผมบอกวิธีการสร้างรายได้แล้วผมบอกวิธีแก้ด้วย เพราะในการทำงานต้องเกิดปัญหาอยู่แล้ววิธีแก้คืออะไรครับวิธีแก้คืออะไรวันนี้ นะครับเราต้องการให้คนที่คุณชวนมาเขาใช้สินค้าแบบจัดเต็ม ปัญหาคือเขาไม่กล้าใช้สินค้า เพราะอะไรครับเพราะเขาไม่รู้ว่าสินค้ามันดียังไง หน้าที่ของทุกคนในข้อสองคือต้องชวนคนสี่คน ถูกไหมฮะปัญหาคือก็อยากจะชวนนะแต่ไม่รู้จะชวนยังไง ไม่รู้จะชวนใคร เพราะไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ใช่หรือไม่ใช่ดังนั้นมันจึงต้องมีหน้าที่ข้อสามเพิ่มขึ้นมาครับ นอกจากใช้สินค้าแล้วชวนเพื่อนสี่คนแล้วจึงต้องเพิ่มหน้าที่ข้อสามขึ้นมานั่นคือพาตัวเองและทีมงานที่คุณชวนมาเข้าสู่ระบบการเรียนรู้ครับ เข้าสู่ระบบการเรียนรู้เลยเพราะมันจะแก้ปัญหาไงระบบการเรียนรู้ของเราก็คือมีทั้งระบบออฟไลน์และก็ระบบออนไลน์ ระบบของเราคือระบบหกวงกลมสู่ความสำเร็จครับนะปัจจุบันระบบออฟไลน์ของเราเนี่ยนะครับก็ใช้งานได้ไม่เต็มที่เพราะเจอโควิดอยู่แต่เรามีระบบออนไลน์ เรามีระบบออนไลน์ครับระบบออนไลน์ของเราคืออะไรวันนี้เรามีห้องไลน์อยู่หนึ่งห้อง ดูดีนะเรามีห้องไลน์อยู่หนึ่งห้องห้องไลน์นี้ผู้นำสูงสุดของเราเบอร์หนึ่งเลย นะครับตอนนี้ทำธุรกิจเครือข่ายกับเราแค่เจ็ดเดือนรับไปแล้วร่วมสิบสามล้าน นะครับจากโปรเจกต์นี้นะ เจ็ดเดือนรับไปแล้วร่วมสิบสามล้านครับจากโปรเจกต์นี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับวันนี้ผู้นำของเรามีห้องไลน์อยู่ห้องหนึ่งซึ่งวันนี้เราบรรยายฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย นะครับเป็นไลน์กลุ่มครับบรรยายทุกวันตอนเที่ยงทุกวันตอนเที่ยง บรรยายเรื่องสินค้าเรื่องแผนการตลาดเรื่องแนวคิดในการทำธุรกิจดังนั้นเราแค่เอาตัวเราและคนที่เราชวนมาเข้าห้องไลน์นี้ แล้วเวลาเขามาฟังเห็นไหมฮะเวลาเขามาฟังข้อมูลเขารู้สินค้ามากขึ้นเขาเห็นผลลัพธ์ของสินค้าเขาเกิดความเชื่อมั่นเดี๋ยวเขาก็กลับไปซื้อตัวนั้นไปลองกินไปลองใช้นะครับซื้อไปซื้อมาเขามีความมั่นใจเขาก็ซื้อครบหนึ่งไดมอนด์จนได้ ใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นหน้าที่ข้อหนึ่งที่ทุกคนควรจะทำแต่ไม่กล้าทำเรามีวิธีแก้โดยใช้ห้องไลน์นี้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปหน้าที่ข้อสองครับ หน้าที่ข้อสองคือเราอยากให้คนของเราไปชวนคนไงสองคนหรือสี่คนชวนเข้ามาแต่ปัญหาคือเขาเป็นคนใหม่เขาไม่กล้าชวนคนเขาชวนไม่เป็นเขาไม่มีความรู้วิธีแก้คือเรามีห้องไลน์อีกหนึ่งห้องครับ ซึ่งเราไลฟ์สดตอนสองทุ่มทุกวัน แล้วเราสอนการทำงานเครือข่ายฟรีด้วย นะครับสอนออนไลน์นะครับนะครับสอนเจ็ดวันเจ็ดเรื่องเลยวันจันทร์นะครับเราสอนเรื่องการเริ่มต้นธุรกิจอย่างถูกต้องวันอังคารเราสอนเรื่องการเขียนรายชื่อการวิเคราะห์รายชื่อวันพุธเราสอนเรื่องการนัดหมายการเข้าพบการเปิดใจการปิดการขายวันพฤหัสเราสอนเรื่อง เอ บี ซี T Up วันศุกร์เราสอนเรื่องการตอบข้อโต้แย้งวันเสาร์เราสอนเรื่องวัคซีนในการทำธุรกิจวันอาทิตย์เราสอนเรื่องการติดตามอย่างมืออาชีพเรามีโค้ชมีผู้นำนะครับที่ประสบความสำเร็จที่มีความรู้จริงๆมีผลลัพธ์จริงๆสอนการทำธุรกิจเครือข่ายฟรีเจ็ดวันเจ็ดเรื่องเลยดังนั้นถ้าเราเอาตัวเราและคนของเรามาอยู่ในห้องไลน์แล้วเรียนรู้แบบนี้ เรามีความรู้เรามีความเข้าใจเดี๋ยวเราก็กลับไปชวนคนสองคนหรือสี่คนของเราได้ใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นเพียงแค่เราใช้เครื่องมือนี้นะครับทุกคนที่ต้องทำหน้าที่ข้อหนึ่งและข้อสองเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้อย่างเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในโปรเจกต์นี้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีเนี่ยเป็นไปได้สูงครับคุณอาจจะมีรายได้สักสิบห้าล้าน จากโปรเจกต์นี้ในหนึ่งปีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นไปได้สูงใช่หรือไม่นะครับแล้ววันนี้ผมสรุปเลย จากที่ผมเล่ามาทั้งหมดเห็นไหมครับ จากที่ผมเล่ามาทั้งหมดถ้าคุณอยากเจอทางออกในชีวิตถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าคุณอยากเป็นคนที่ร่ำรวยสร้างรายได้ได้มากมหาศาลเหมือนที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกนะครับ คุณมีสามหน้าที่ที่คุณต้องทำ หน้าที่ข้อหนึ่งคือเข้ามาใช้สินค้าแบบจัดเต็มเลยหนึ่งไดมอนด์เป็นสาวกไปเลยนะครับข้อสองคือ ค้นหาเพื่อนหรือคนร่วมโปรเจกต์นะครับสี่คน ข้อสามคือพาตัวเองและสี่คนของคุณอยู่ในโรงเรียนสอนธุรกิจอยู่ในรอบการเรียนรู้ เพียงแค่นี้นะครับคุณก็สามารถสร้างรายได้ตั้งแต่เดือนแรกเดือนสองเดือนสามนะครับสะสมไปเรื่อยๆได้นะครับอย่างมหาศาลเลยนะครับและวันนี้โรงเรียนสอนธุรกิจของเราผมบอกเลยว่าเรามีระบบเรามีโรงเรียนเป็นเรื่องเป็นราว ไม่ว่าจะเป็นระบบออฟไลน์หรือระบบออนไลน์เรามีหมดครับ นะครับวันไหนวันนี้ใครสะดวกเดินทางก็ออฟไลน์ใครไม่สะดวกเดินทางก็ออนไลน์นะครับมีประสิทธิภาพพร้อมกันเพราะผู้นำของผมเจ้าของระบบนะครับชื่อว่าพี่เล็กระพีพัฒน์ คนคนนี้เป็นแค่ลูกชาวนาครับทำธุรกิจเครือข่ายมาปีนี้ยี่สิบปีผลลัพธ์จากการทำเครือข่ายคือมีเงินเก็บมากกว่าเจ็ดร้อยล้านไปแล้วตอนนี้เปลี่ยนรถมาแล้วยี่สิบเจ็ดคันคันล่าสุดที่ขับอยู่คือปอร์เช่คันนี้สิบสี่ล้านซื้อเงินสดครับ อันนี้คือผู้นำของผมผู้นำของเราเจ้าของระบบนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราจะเดินตามใครเราจะเดินตามผู้นำคนไหนนะครับต้องดูผลลัพธ์ของเขาด้วยว่าวิธีการหรือเครื่องมือที่เขาใช้เนี่ยมันมีผลลัพธ์จริงไหมนะครับนอกจากเงินเก็บนะครับลดการเป็นอยู่บ้านนะครับยังได้รับยกย่องให้เป็นนักธุรกิจเครือข่ายยอดเยี่ยมของทวีปเอเชีย รับนะครับยกย่องให้เป็นเครือข่ายที่เยียบรางวัลสยามนาคราชเพชรแห่งสยาม Thailand Smart Award นะครับรางวัลกินนีทองแล้วก็ลงปกนิตยสารนะครับระดับประเทศไทยในวงการธุรกิจเครือข่ายของประเทศไทยเนี่ยนะครับนับปกไม่ถ้วนนับนับเล่มไม่ถ้วน นะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะเดินตามเนี่ยเราจะเดินตามใครต้องดูผลลัพธ์ของผู้นำที่เราจะเดินตามด้วยครับนะครับองค์กรของผมชื่อ The Pink นะครับองค์กรนี้ผลิตมนุษย์เงินล้านตอนนี้มากกว่าสี่สิบคนเข้าไปแล้ว ผลิตมนุษย์เงินแสนเนี่ยรายได้เดือนละแสนมากกว่าสี่ร้อยคนเข้าไปแล้ว ทำให้คนมีรายได้หลักหมื่นต่อเดือนเนี่ยตอนนี้นับไม่ถ้วนครับ คนที่เข้ามาแล้วไม่มีรายได้เลยก็เยอะเหมือนกันนั่นหมายถึงเขาเข้ามาแล้วเขาไม่ได้ทำตามระบบไง นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผมเองคือหนึ่งผลลัพธ์ เห็นไหมครับผมเองก็คือหนึ่งในผลลัพธ์ของระบบนี้ของโรงเรียนนี้นะครับระบบนี้โรงเรียนนี้ใช้เวลาแค่สามเดือน สามารถทำให้ผมเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับถูกรับคัดเลือกให้ไปอยู่ใน Hall of Fame นะครับในสโมสรเงินล้านของธุรกิจเครือข่ายของประเทศไทยได้เลย ในระยะเวลาสั้นๆแล้วสิ่งที่ผมมาได้รับไม่ว่าจะเป็นรายได้ นะครับที่ผมโชว์ให้ดูในตอนแรกไม่ว่าจะเป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงที่ขับอยู่ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเป็นเจ้าของโครงการบ้านจัดสรร ที่ผมทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากเงินจากโปรเจกต์จากธุรกิจเครือข่ายทั้งสิ้นครับ นะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับที่ผมเล่าให้ฟังระบบที่ผมใช้ก็คือหกวงกลมนะครับดังนั้นผมสรุปอย่างนี้ครับผมใช้เวลามาก็นะครับเกือบชั่วโมงแล้วนะครับผมใช้เวลามาก็เกือบชั่วโมงแล้ว